เอาเข้าจริงแล้วชีวิตจริงๆเราต้องการอยู่แค่ กินได้นอนหลับแค่นั้นเอง กินได้แปลว่าสุขภาพดี นอนหลับแปลว่า กินได้ในสุขภาพกายดีนอนหลับก็แปลว่าสุขภาพจิตมันดี บางทีเงินก็ไม่ได้ทำให้กินได้นอนหลับนะ เราจึงเห็นเศรษฐีหลายคน ที่มีภาวะซึมเศร้าดาราหลายคนที่ต้องฆ่าตัวตายอะไรพวกนี้ นะ บางทีเราก็ วิ่งแสวงหาอะไรมันก็ไม่รู้มากซะจนเกินเหตุ นะ ยิ่งเราบริโภคมากแค่ไหน ก็ยังมีคนอีกจำนวนหนึ่งที่ไม่ได้บริโภค ด้วยความที่ ทรัพยากรมีจำกัด นะ ถ้าคนหนึ่งบริโภคมาก อีกส่วนมากก็จะบริโภคได้น้อยลงอะไรแค่นี้ นะ ในการที่ เรา มาภาวนาอยู่เนี่ยก็เพื่อให้ มันเจอภาวะสมดุลของชีวิตที่จะทำให้กินได้นอนหลับอะไรเงี้ย กินได้ถ่ายสะดวก หลับสบายอะไรเงี้ย พออายุมากขึ้นก็จะเข้าใจ สิ่งเหล่านี้มากขึ้น ไอ้ที่เราแสวงหาทั้งชีวิตเนี่ยบางทีเป็นเรื่อง สูญเปล่านะ การที่เรามาให้ความสำคัญกับเรื่องของการ ภาวนาบ้างเนี่ย มันก็จะช่วยให้ นะภาวะของความกินได้นอนหลับอะไรพวกนี้ มันสมดุล นะ มหาเศรษฐีหลายคนเนี่ยกินอาหารมื้อหนึ่ง นะ มากกว่าคนจนกินกันทั้งเดือนอะไรเงี้ย นะแต่ว่าอาหารมื้อที่ราคาแพงนั้นบางทีมันไม่ได้อร่อยนะ ความอร่อยจริงๆเนี่ยเกิดจากความหิวนะซ้ำไป ในสมัยพุทธกาลพระเจ้าก็ทรงแก้วิธีอย่างเงี้ยให้กับ พระเจ้าปเสนทิโกศลนะ วันไหนกินเหลือนับเม็ดข้าวออก นะ เสร็จแล้วให้ทำงาน ออกกำลังกาย นะพอเหนื่อยแล้วมันหิวพอหิวแล้วกินอะไรมันก็อร่อยใช่ไหม พอได้ออกกำลังกายมั่งจิตใจก็โปร่งโล่งสบายนอนหลับ ในเรื่อง ง่ายๆพวกนี้บางทีเราก็มองข้ามไป มองข้ามเรื่องของ สุขภาพกายสุขภาพจิตของตัวเองนะ หรือภาษาวิชาการหน่อยก็เรียกสุขภาวะนะ ในสุขภาวะเนี่ยหรือสุขภาพเนี่ยมันจะเกิดขึ้นก็คือ คือภาวะแห่งความของการมีความสุขเนี่ยก็แปลว่า ทางกายและทางใจเนี่ยมันสมดุลกัน ลองไปสังเกตดูตัวเอง นะสิ่งที่เราทำอยู่นี้มัน มากเกินไปไหมทำงานมากเกินไปไหม หรือมันว่างมากเกินไปไหมเนี่ยจนกระทั่งก่อให้เกิดภาวะเครียด นะหรือบางทีก็มีความรู้สึก ด้อยค่าตัวเอง นะมีความรู้สึกว่าชีวิตเราไม่มีคุณค่าอะไรเลย นะการดำรงอยู่ของเราเนี่ยมันไร้ความหมายอย่างเงี้ยนะ ต่อให้สร้างอะไรมากมายนะพอถึงจุดหนึ่ง เพราะว่าตัวนี้มันจะเกิดขึ้นโดยเฉพาะพออยู่ในช่วงวัยกลางคนเนี่ย เพราะว่าตัวนี้จะเริ่มมาแล้ว นะเพราะมันจะรู้สึกอย่างหนึ่งว่า เอ๊ะทำไมความสุขที่เราคิดว่ามันจะต้องได้ต้องเจอเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดหวังเอาไว้ นะทุกอย่างมีหมดแล้วไอ้ที่เคยอยากมีแต่ทำไมมันยังไม่สุขเหมือนเดิมเหมือนที่เราคิดเอาไว้อย่างเงี้ยนะ ความรู้สึกเศร้าหมองของจิตก็จะโผล่ขึ้นมาแล้วทีเนี้ย นะเพราะว่าซึมเศร้าเพราะว่าวิตกกังวล นะ เหมือนคนอกหักผิดหวังอะไรสักอย่างหนึ่งมันจะโผล่ขึ้นมาทีนี้ นะมันจะทำร้ายจิตใจของเราทีนี้ นะ บางคนงานเยอะแยะเลยเมื่อก่อนนี้หางานจะตาย นะไม่มีงานจะทำนะ วันหนึ่งงานมันเยอะมากจนทำไม่ไหวนะ พอทำมากเข้าอาการเบิร์นเอาท์จะโผล่มาแล้วทีนี้มันเบื่อหน่าย มันไม่อยากทำ นะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าความสมดุล ทางกายทางใจเนี่ยมัน ไม่เท่ากันนะ นึกถึงตัวเองสมัยก่อน นะก่อนบวชนี่มีความรู้สึกว่าอยากจะเป็น นักปฏิบัติภาวนาอยากจะเป็นนักพูดนักเทศน์ เหมือนกับพระที่มีชื่อเสียงในยุคก่อนนี่นะอย่างเช่นอาจารย์พยอมที่ ในยุคที่ท่านกำลังดังมากๆเนี่ยนะ พอบวชแล้วก็หัดพูดหัดเทศน์ นะฮะ พอมีเวลาว่างก็เข้า ป่าชักชวนกันไปอยู่ในถ้ำในป่าไปหาปฏิบัติ นะพอถึงวันหนึ่งก็ มาอบรมเด็กที่วัดวังหินเนี่ยนะเด็กเยอะแยะมากมายหลายจังหวัดที่มา อบรมอยู่นี่นะจนกระทั่งแทบไม่มีเวลาหยุดนะ กำลังจะทำพิธีปิดนะอีกโรงเรียนหนึ่งมานั่งรออยู่แล้วนะปิดเสร็จแล้วก็เปิดต่ออยู่เงี้ย นะ ทำอย่างนี้หลายปีพอถึงวันหนึ่งมันมีความรู้สึกเบิร์นเอาท์ขึ้นมา มันเบื่อหน่ายอย่างรุนแรง มันเห็นหน้าเด็กแล้วมันอยากจะอาเจียนออกมานะมันรู้สึกรุนแรงขนาดนั้นนะจนไม่อยากทำ นะที่ ก่อนนั้นนะเราคิดว่า นะทำแล้วชีวิตเราจะมีคุณค่านะ เราได้ทำหน้าที่ของ พระสงฆ์ที่ดีนะที่ทำหน้าที่เผยแผ่ แต่ลืมไปว่ามันขาดความสมดุลทางจิตนะ มันมีแต่ทางกายภาพนะขณะที่สอนคนอื่นตัวเองก็ทุกข์จะตายนะ กิเลสอะไรโผล่มาแก้ไขอะไรไม่ได้สักอย่าง นะ โลภะโทสะโมหะเยอะแยะไปหมด นะ เลยต้องทิ้งงานทางนี้วิ่งไปหาการภาวนา ไปทดสอบทดลองดูซิว่าการภาวนานี้จะช่วยอะไรได้บ้างเนี่ย นะ พอภาวนาเข้าใจแล้วมันต้องได้รู้ว่าอ๋อนี่มัน เราเคยขาดความสมดุลอย่างเงี้ย นะทีนี้พอ ภาวนาเข้าที่เข้าทางแล้วเนี่ยก็จะช่วยให้ นะการทำงานเนี่ยมันก็ยังเยอะอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละเพราะคนมันวิ่งหางานเนี่ยนะ ต่อให้ไม่มีงานภายนอกเข้ามาก็หางานภายในทำอยู่ดี นะหาเรื่องทำโน่นทำนี่เขียนหนังสือมั่งอะไรมั่ง หาข้อมูล นะ มันก็มีงานอยู่ดีนะ แต่ว่าไอ้ภาวะเบิร์นเอาอย่างนั้นนะมันไม่มี นะเพราะว่ามันไม่ได้คาดหวังอะไรกับตัวเอง ทำแล้วมันจะได้อะไร นะ อันนี้ยกตัวอย่างตัวเองให้ฟัง นะเพื่อให้ พวกเราเข้าใจว่าการทำงานที่ มันไม่ต้องคาดหวังอะไรเนี่ยทำเต็มที่เท่าที่จะมีโอกาสได้ทำอย่างนี้นะ มันช่วยให้ใจเราเบาสบายมากขึ้น นะ ส่วนผลงานจะออกมาดีหรือไม่ดี นะก็อยู่ที่ให้คนอื่นเขาตัดสิน นะไม่ใช่เราไปตัดสิน นะแล้วสิ่งที่ตามมาก็คือเรารู้ว่าคนชอบก็มีคนชังก็มี นะเขียนหนังสือมาเล่มนึงนี่ บางคนก็บอกว่าดีบางคนก็บอกว่าอ่านยากไม่เข้าใจอย่างนี้นะ บางคนบอกว่าเข้าใจง่ายนะ บางทีก็แปลว่า ไอ้สิ่งที่คนอื่นตัดสินก็ไม่ใช่ ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องทั้งหมดนะ มันในสิ่งที่ควรทำก็คือทำให้เต็มที่แค่นั้นแหละ นะพอทำเต็มที่แล้วเนี่ยผลจะออกมาเป็นอย่างไร นะไม่ใช่หน้าที่ของเราละ นะ ใครจะคิดยังไงก็เรื่องของเขานะเราไปห้ามเขาคิดไม่ได้ นะ บางทีก็ต้องวางใจอย่างนั้นเหมือนกันนะมันเวลาเราไม่ว่าเราจะทำงานทางโลกทางธรรมอะไรก็แล้วแต่ นะที่เราทำกันอยู่เนี่ย นะหน้าที่ของเราคือลงมือทำให้มันเต็มที่แค่นั้นแหละ สุดความสามารถแล้วนะ ใครจะว่ายังไงก็ ช่างเขา นะอันไหนที่เราจะปรับปรุงแก้ไขได้ก็ปรับไป นะอันไหนที่เห็นว่าอันนี้คือเจตนารมณ์ของเราที่เราจะต้องทำอย่างนั้นจบแล้ว อย่างเช่นเขียนหนังสือเล่มหนึ่งนี่นะ เจตนารมณ์ของเราก็คือต้องการให้ ผู้อ่านเข้าใจเรื่องอะไรพยายามที่จะสื่ออะไรกับเขา ให้คนอ่าน10คนก็จะมีคนวิพากษ์วิจารณ์แตกต่างกันออกไป10อย่าง นะสำนวนอย่างนี้ อ่านไม่รู้เรื่องแต่เราต้องการที่จะสื่ออย่างเงี้ยนะ เพราะ ไม่ อันไหนที่เปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนอันไหนที่ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนก็ไม่เปลี่ยน แค่นั้น นะ พอวางใจอย่างนี้มันก็สบายนะใครจะว่าไงก็ไม่เป็นไร นะแต่ว่าไม่ใช่ไม่ฟังเอาซะเลยนะก็รับฟัง นะพิจารณา นะจะเห็นว่าเหมาะสมแล้วก็ลุยเลยแค่นั้นแหละ นะ มันทุกวันนี้ก็กินได้นอนหลับ นะไม่ได้ค่อยมีเรื่องอะไรให้ทุกข์ร้อนเท่าไหร่นัก นะ และที่สำคัญก็คือความคาดหวังมันลดลง นะเมื่อก่อนนี้อยากได้อยากดีอยากเด่นอยากดัง นะพอถึงจุดหนึ่งแล้วมันก็อิ่มตัว นะ มันจะเด่นจะดังจะดีอะไรหรือเปล่าจะมีใครเห็นความสำคัญไหมไม่ได้สำคัญละ นะ เพราะว่าพอเราฝึกจิตไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะค่อยเห็นเองว่า นะ ยิ่งให้ความสำคัญกับตัวเองมากเท่าไหร่มันก็ยิ่งทุกข์มากเท่านั้นนะ ให้ความสำคัญกับตัวเองก็แปลว่าตัวตนมันใหญ่ ตัวตนมันใหญ่มันก็กระทบแรงแค่นั้นเอง พอเขาชื่นชมหน่อยก็ฟูพอเขานินทาหน่อยก็แฟบอย่างเงี้ยนะ พอเขาตำหนิหน่อยก็ย่ำแย่นะ นะเพราะอะไรเพราะตัวตนมันใหญ่ นะ มันยิ่งทำตัวตนให้มันเล็กลงเล็กลงนะ ยิ่งทำงานใหญ่เนี่ยตัวตนต้องเล็กให้มากๆนะ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นได้มันก็จะทำให้ นะชีวิตมันเบาสบายมากขึ้นกินได้นอนหลับแค่นั้นแหละ นะ งั้นเราก็ลองไปสำรวจตรวจสอบดูตัวเองนะ แม้กระทั่งการปฏิบัติอย่างเงี้ยเราคาดหวังกับตัวเองมากเกินไปไหม เพราะถ้ามันไม่คาดหวังมากนี่ยังไงมันก็ได้นะฟุ้งก็ยอมรับมันเครียดก็ยอมรับมัน เบื่อก็ยอมรับมันแต่ก็ยังลงมือทำอยู่อย่างนั้นนะลงมือฝึกฝนตัวเองอยู่อย่างนั้น นะ ทั้งงานภายนอกงานภายในนะ ค่อยๆฝึกค่อยๆสั่งสมไปเดี๋ยวมันค่อยๆดีขึ้นไปเรื่อยๆเองอันนี้เป็นธรรมชาติ นะพอทำบ่อยๆเข้าเกิดความชำนาญแค่นั้นแหละทั้งทางกายทางใจนะ อันนี้ถ้าเห็นว่า ดูมันแปลกๆนะดูมัน ย้อนแย้งดูมันขัดแย้ง แปลกแยกกับสังคมกับปรับเปลี่ยนตัวเอง นะหนึ่งก็คือไม่เสียจุดยืนตัวเองสองก็คือไม่ไปขัดแย้งกับคนอื่นเขานะ ไม่เป็นตัวประหลาดนะ อยู่กับโลกก็ปรับตัวให้เข้ากับโลกก็แค่นั้นแหละนะแต่ว่าในขณะเดียวกัน ก็ไม่เสียจุดยืนภายในของตัวเอง นะยังเคารพตัวเองได้อยู่นะ ไม่ใช่วิ่งไปตามกระแสโลกจนทั้งเสียความเป็น ตัวของตัวเองเสียความตั้งใจเสียอุดมการณ์ นะ ทีนี้อุดมการณ์มัน คืออะไรเราก็ต้องไปดูตัวเองถ้าอุดมการณ์ก็คือการปล่อยปละละวาง นะยิ่งทำก็ยิ่งลดความยึดถือลงไปได้เรื่อยๆอย่างเงี้ยนะ ถ้าตั้งอุดมการณ์ไว้อย่างเงี้ยมันก็ ทุกเรื่องก็จะเป็นไปเพื่อความ ขัดเกลาตัวเองนะแต่ว่า ถ้าอุดมการณ์นั้นเป็นไปเพื่อที่จะเอาจะมีจะเป็นจะได้ นะยิ่งทำก็ยิ่งทุกข์แค่นั้นแหละยิ่งทำก็ยิ่งเครียด นะทีนี้ทางโลกเองบางทีจะไม่เอาไม่เป็นมันก็ไม่ได้ แต่ว่าไอ้ที่ มีที่จะเอาที่จะเป็นเหล่านี้นะ เราทำเพื่ออะไร แต่เป็นไปเพื่อที่จะให้มันเกิด ประโยชน์เกื้อกูลแก่สังคมแก่ผู้อื่น ลงมือทำไป นะอย่างน้อยประโยชน์ตนก็ได้ประโยชน์ท่านก็ได้อย่างเงี้ยนะ ประโยชน์สูงสุดก็ได้ประโยชน์สูงสุดก็คือจิตใจที่มันเบาสบาย นะแต่เพื่อประโยชน์ส่วนตนล้วนๆอย่างเงี้ยนะ จะเห็นเองว่ายิ่งทำก็ยิ่งทุกข์นะยิ่งทำก็ยิ่งหนัก ยิ่งทำก็ยิ่งแบกเครียดไปหมดนะเป็นอย่างนั้น นะ ลองไปสำรวจตรวจสอบดูตัวเอง นะ วันนี้ที่เราฝึกกันอยู่นี่ก็ฝึกเพื่อที่จะไม่คาดหวังกะเกณฑ์ นะไม่เอาไม่มีไม่เป็นอะไรกับมันทั้งนั้นนะ ค่อยๆฝึกค่อยๆทำไปนะ จนกระทั่งตัวตนมันเล็กลงเล็กลงเล็กลงเราจะรู้สึกว่า นะชีวิตนี้มันยังไงก็ได้นะมันไม่มีเงื่อนไข นะมันไม่สร้างภาระอะไรขึ้นมาเพิ่ม นะเพราะว่าไอ้ตัวขันธ์ห้าเองก็เป็นภาระอยู่แล้วล่ะ นะเป็นก้อนทุกข์อยู่แล้ว นะยิ่งจะไปเติมความคาดหวังอะไรเข้าไปอีกมันจะยิ่งเพิ่มภาระกับตัวเองมากยิ่งขึ้นแค่นั้นเอง นะ เดี๋ยวเราสวดมนต์กัน